เป็น A เลยนะครับ สาม เอ นี่ดูเนื้อสวยๆ
เนี่ย
โอ้โห อืม เออสามโลแปดเหลือเนื้อเท่าไหร่นะครับนี่ นี่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียต้น ชาแนลนะครับวันนี้เรามาพบกับเฮียเหมือนกันนะครับแต่เป็นเฮียรักครับเราอยู่ที่รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับ กับทุเรียนร้านดังนะครับร้านนี้ชื่อว่าร้านเฮียรักนะครับอยู่ในซอย รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับเลี้ยวเข้าซอยมานิดเดียวเองประมาณสักร้อยเมตรนะครับเจอร้านเลยตรงสี่แยกพอดีเลยนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับเฮียรักกันดีกว่าว่า วันนี้นะครับเฮียรักเอาทุเรียนมากี่กิโลแล้วขายกิโลละเท่าไหร่นะครับไปไปชมด้วยกันเลยครับ
อุดมบาลเบิ้ม
เนื้อนิ่มเนื้อกรอบ
อันนี้ เอาเพิ่มไม่ใช่พี่ครับผม มาถึงก็ได้เนื้อเลยมีคนช่วยแล้วเฮียรักสบายเลย
นี่วันนี้นะครับนี่ตอนนี้มาพบกับเฮียรักแล้วนะครับปีนี้เฮียรักหล่อขึ้นนะครับดูเด็กกว่าเดิมอีกปีที่สงสัยว่าจะต้องไปเข้ามีคลินิกเสริมความงามมาเข้าแน่เลยเป็นสปอนเซอร์ นี่นะครับวันนี้วันนี้ขายโลเท่าไหร่ครับวันนี้
สองร้อยบาทครับ
วันนี้โลละสองร้อยบาทนะเป็นทุเรียนจากระยองนะครับ
ระยองระยองระยอง
เกรดเกรด triple A เลยนะครับ สาม เอ นี่ดูเนื้อสวยๆ
เนี่ย
โอ้โห แจ่มมาก แจ่มมาก
กำลังดีเลยครับเปลือกบางเลย
ล่ะแล้วก็ท่านนู้นนะครับถัดจากเฮียรักไปเป็นเจ๊ปรางนะครับเป็นน้องเป็นเอ่อเป็นน้องสาวของเฮียรักนะครับ
อ่าดูดูยัง สั่งได้ครับสั่งพ่อค้าเลยพี่ชอบแบบไหน
บอกเป็นบอกเป็นภรรยาเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนคลับเฮียรักจะแบบว่าเสียใจอะไรเงี้ยเราบอกว่าเป็นน้องสาว วันนี้เอามากี่กิโลครับวันนี้
สองร้อยครับสองร้อย
วันนี้สองร้อยนะแบบ
เฮ้ยห้าร้อยโล
ห้าร้อยโล
พ่อค้างงแล้ว
นี่แล้วเขาก็ไปคัดเองทุกวันเลยนะครับใช่ไหมฮะ
ทุกวันทุกวันไปทุกวันครับ
ไป ไปคัดเองทุกวันนะครับทุเรียนที่นี่
ใช่ครับใช่
จะไม่ได้แบบเหมาซื้อมาเป็นเข่งๆนะที่ของเฮียรักเขาจะคัดแบบลูกต่อลูก
กรอบนอกนุ่มใน
ดูโอ้โหคล่องแคล่วมากวิธีการปอก อืม เนื้อสวยทุกลูกครับเนื้อแห้ง เปลือกบาง
ให้ลูกค้าลองแบบว่าจิ้มจิ้มดูนะคะ เอามือลองได้เลยค่ะ
นี่ลูกค้าก็มากันไม่หยุดนะครับ
มาเลยพี่ สั่งพ่อค้าได้เลยครับอันนี้ของใคร
ของเฮียเพิ่ม
ลูกไหนลูกไหนของเฮียเพิ่มลูกไหน
นี่
อ่า
นี่ลูกนี้กี่กิโลครับ
สามโลครับ
นี่ลูกนี้สามโล
เห็นแล้วต้องสั่งเพิ่ม
<coughs> ลูกสวยๆ ภูเต็มๆนะนี่ห้าภูเต็มๆเลยนะครับ
เห็นแล้วต้องสั่งเพิ่ม
เนี่ยลูกเนี้ยห้าภูเต็มเลย
สวยจริงสวยจริง ลูกค้าก็มาเรื่อยๆเลยนะครับวันนี้ เมื่อกี้มาเมื่อกี้ลูกค้ามาจากนู่นเลยเนาะเห็นพระรามสาม
พระรามสาม
มามาเหมาไปกี่ลูกครับพระรามสามเนี่ย
สองลูกใหญ่
โอ้ แต่ลูกเนี่ยประมาณนี้เนาะสามโลนี่กำลังกิน
ใช่ครับ
เนื้อกำลังสวยเลย
สามร้อยยี่สิบ เต็มแล้ว
พี่ผู้ชาย
วันนี้เราก็มีช่อง มาถ่ายด้วยนะครับมีช่องอ่าสวัสดีครับนี่ช่อง
สวัสดีครับผม
จากช่องอะไรนะครับ
บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวด้วยครับผม
พี่เน่เลือกให้ลูกค้าทุกคน
บ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยว
หมุนหมุนทุกคนหมุนก่อนหมุนก่อน
ฮะ
ฝากกดติดตามกด subscribe ให้บ่าวนิพนธ์ด้วยครับผม
อ่าเห็นไหม หน้า present สวยๆเลยค่ะ
ครับ ได้ครับผม งั้นเดี๋ยวผมก็ไปฝากไว้ในช่องบ่าวนิพนธ์ด้วยนะครับจากช่อง
ทุกคนต้องเลือกทุเรียนแบบนี้นะเพราะว่าเราจะได้ทุกนะ
ช่อง Travel Guru Thailand ครับ
ต้องสนับสนุนกันนะพี่นะ
ใช่แล้วก็ตรงนู้นเนี่ยมุมนู้นมุมนู้นก็มีชีเน่นะครับ
ค่ะลองดู
แม่
<coughs> เจ้าแม่
แข็งไปไหมดูก่อน
เจ้าแม่ยูทูบ สวยด้วยเก่งด้วย
อ่า
ตัวเองกินเมื่อไหร่
เราก็เป็นคนเขินๆนะดิไม่กล้าพูดเหมือนเขา ก็เลยได้แค่นี้
อันนี้มาจากที่ไหนกันบ้างครับพี่ลูกค้าครับ มาจากเยาวราชเลยอ่ะพี่โอ้โห มาไกลมากเลยนะ ใช่ในเยาวราชก็ขายเยอะนะ
ลูกค้าประจำนะเนี่ยแกบอกว่ามา
มามาประจำใช่ไหมฮะ
โอเคกำลังดี
นี่มา
รับสอง
ของดีจริงนะลูกค้ามาจากไหนก็มานะครับมาจากอันนี้มาพี่มาจากเยาวราชใช่ไหมครับเยาวราชเมื่อกี้มีพระรามสาม ตอนนั้นผมผมเห็นมาจากรังสิตก็มีนะ
ใช่ครับอยู่แหล่งมันเลยนะแหล่งสิทธิ์
ใช่ใช่ใช่
ยังมาที่นี่
แต่เขาคัดไม่เป็นไงเขาเชื่อมือเฮียรักไงว่าเฮียรักคัดทุเรียนได้ดี
พี่สามพี่นี่พี่สาม
<laughs>
อ๋อเดี๋ยวผมเลือกดูให้
นี่เฮียรักขายทุกปีนะครับวันนี้ปีนี้ก็
สุกพอดี
เริ่ม อันนี้อันนี้ก็เพิ่งเฮียก็เพิ่งเริ่มขายใช่ไหมฮะ
อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
เพิ่งขายได้อาทิตย์หนึ่งนะ
ประมาณไม่เกิน
เอ๊ะเหมือนเหมือนผมก็เห็นคลิปเฮียรักเนี่ยจากช่องนี้แหละมั้งช่องบาทนิพนธ์นี่แหละ ฮะ <laughs> คนดูเยอะอยู่คนดูเยอะอยู่
ที่ดู รับของเพื่อน
ใช่แค่ดูแค่ดูเฮียรักปอกก็เพลินแล้วอะ
วันนี้ได้ผมมาขายที่ผมปอกไปแล้วแล้ว
อืม ดูจนดูจนปอกเป็นเลยฮะ
ดูนี้
นี่เราอยู่กับช่อง
ฮัลโหลชิเน่ Channel ค่ะต้องมาทุกปีนะคะร้านทุเรียนเฮียรักษ์นะคะ
นี่
อร่อยมากทุกคนรับประกัน
ใครไม่มาถือว่า
โซ
พลาด
แล้วลูกใหญ่พี่เนี่ย สวยไหม
เอาเฮียรักแล้วแบบมีส่งไปรษณีย์ไหมปีนี้
ยังครับยัง
ยังไม่มีคนทำเนาะเพราะหมายถึงว่าวุ้นอันนี้ก็คือขายไม่ทันแล้วทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวจะมี เอฟ ซี มาถามว่าเออส่งไหมอะไรไหมอย่างนี้นะคะ
อืม
อ่าคนขนส่งยังไม่มาครับ
โอเค มีก็โทรมาแจ้งพี่เน่เนาะพี่เน่จะได้มาอัปเดตเนาะ
อืม เนื้อดีมากเลยอ่ะ แห้ง
พี่ต้นก็เคยมาซื้อแล้วนี่
เคยมาแล้วปีที่แล้ว
อืม ปีที่เราก็ท้อง
ใช่
ปีนี้ก็ท้อง
ปีนี้ก็ท้อง
ท้องทุกปี
พอแล้วไงพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
แล้วเราดูปีหน้าพอปีนี้บอกพอแล้วเดี๋ยวปีหน้ามาท้องอีก
อันนี้คู่นี้ใช่ไหม
<laughs>
คู่นี้ก่อนใช่ไหม
มาเดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมไปถ่ายฝั่งนู้นบ้าง
ผู้ช่วยไม่ต้องไป
นี่ถ้ามาเช้าๆนะครับก็ไม่ต้อง ไม่ต้องรอคิวนะครับถ้าช่วงเช้านะครับยังไม่มีคิว ถ้าเป็นช่วงเที่ยงเที่ยงแล้วบ่ายๆแล้วก็จะแบบลูกค้าเยอะต้องรับบัตรคิวแล้วครับตอนนี้ ถ้ามาก็ติดต่อพี่คนนี้ก่อนนะครับ พี่ชื่อพี่อะไรนะครับพี่พี่อุดมนะครับนี่มาติดต่อพี่อุดมก่อนนะครับ แจ้งเนื้อได้เลยพี่อุดมเป็น professional เรื่องของการคัดเนื้อนะครับวันนี้
ได้ครับคัดเนื้อสวยๆให้ครับ
ฮะนี่พี่อุดมโอ้โห
ไหมหรือว่ารวมแต่แยกให้โอเคสามโลครึ่ง
สามโลครึ่งลูกสวย
ล้มเมื่อวานเมื่อวานซืน
ๆเนี่ย ส่วนมากจะเต็มห้าภูทั้งนั้นเลยนะสี่ภูห้าภูทั้งนั้นเลย โอ้ลูกนี้สวยมากลูกที่กำลังปอกอยู่ ทุเรียนกำลังกินก็ต้องประมาณนี้เนาะสามโล
ร้านทุเรียนร้านนี้ด้วยครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบบาทนะคะ
ร้านอยู่ที่ถนนรามคำแหงร้อยสิบหก แยกสี่ตลาดพารากอนใครอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อนะครับผม
ยื่นใส่กล้องหน่อยนะ รักยื่นมาทางหนูหน่อย เอามือลงนิดนึง
ดูนี่สวยมากที่สั่งรถไป
สวยภูใหญ่ เต็มทุกภูเลยอ่ะ นี่ ดูนี่ภูนี้เนื้อเต็มมากสวยมาก
แยกนะแยกแยกคนละถุง
มันฉีกแล้วมันก็จะแบบยืดยืด
ยืดยืดเป็นยังไงฮะยืดยืดเนี่ย
ฉีกเนื้อไก่
อ๋อกำลังแบบเนื้อเป็นเส้น
สองวันก็เอาพรุ่งนี้แล้วก็ให้เขากรีดไปให้น้องจะได้หอมง่าย
ๆเออสามโลแปดเหลือเนื้อเท่าไหร่นะฮะ นี่เมื่อกี้ลูกนี้สามโลแปดนะครับจะเหลือเนื้อจริงๆประมาณ เกือบโลครึ่งโลสามขีดประมาณ ถ้าเพราะเนื้ออย่างเดียวก็ขีดละไม่กี่บาทเองนะ หกโอ้ขีดถึงประมาณนี้เลย ใช่ ขีดละหกสิบบาทเอง
เรือนนี้อีกลูกอีกลูกนึง
ถูกกว่าที่เขาขายกันทุเรียนแบบว่าเฉพาะเนื้อโลละสองพันสามพันอะไรอย่างเงี้ยสองพันสองพันสามพัน อันนี้ตกโลละหกร้อยแค่นี้
เจอกันทุกทีก็
มาครับทุกคนวันนี้เรามาชิมกันทุเรียนเฮียรักนี่ชิมหน้าร้านเลยนะครับเดี๋ยวให้ดู แหวกเข้าไปอืม
อุ๊ยเนื้อเหลืองมาก
เนื้อสวยมากเนื้อเหลืองมาก
อันนี้เป็นภูเล็กๆนะทุกคน
อันนี้ภูเล็กแต่ว่าแบบเนื้อเนื้อแน่นมากอ่ะ
แกะแกะเอามือสั่นมือสั่นจ้ะ
มือสั่น
คือจะได้กินทุเรียนแล้วมือสั่น
มือสั่น ไม่หนามตำมือ
เอาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ กินกันนี่ ให้ดูเนื้อก่อนโอ้โห อันนี้เขากรีดลงไปลงไม่ถึงเม็ดอ่ะเรากัดเลยแล้วกันนะ
ไม่ถึงกัดเลย
มา อืม
เป็นไง
มันหวานมัน แล้วก็แบบว่าไม่เละ
หอมด้วยเนาะ
หอมแล้วนุ่มกำลังดีอ่ะความสุขขนาดนี้แบบว่า the best เลยนะน้องนะ
อืม
อืม อืมอยาก
แต่ที่สำคัญทุกคน ดูลูกค้าก่อนพี่ต้นหันมาโอ
ดูลูกค้า
้ ลูกค้าคือแน่นจริง
ใช่ ถ้าใครมาที่นี่นะก็ต้องมามาเช้าๆหน่อยนะถ้ามาบ่ายๆนี่แบบว่าอาจจะไม่ค่อย อาจจะแบบว่าได้ลูกสวยๆยากนะ
อืม แล้วก็อาจจะหมดแล้วด้วย
ถ้ามาถ้ามาช่วงเช้าๆนี่แบบว่าจะได้เนื้อเต็มๆอ่ะลูกนึงแบบเต็มห้าภูลูกแน่นๆเนื้อเต่งๆนี่แบบ สุดยอดกินต่อ
แวะมาได้ที่ไหนคะเนี่ย
ใครอยากชิมแวะมานะครับ รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับเฮียรักขายทุกวัน ตั้งแต่ประมาณ สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปนะครับตรงเข้ามาจากปากซอยประมาณแค่ไม่ถึงร้อยเมตรอ่ะอยู่ตรงสี่แยกพอดีเลยแล้วก็มีเซเว่นนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านเฮียเลย
อืม
นะครับใครอยากมาก็มาลองกับเฮียรักได้นะครับช่วงนี้เฮียขายทุกวันนะ
สักคำหนึ่งค่ะ
ต้องมา
เพื่อความปัง
ต้องมา อืม อืม